และคลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆมาเก็บเมล็ดของโลบิเวียแคคตัสกันค่ะ เพื่อที่เราจะเตรียมเพาะนะคะ หรือถ้าใครไม่เพาะก็เก็บใส่ซองซิปไว้ก่อนค่ะ หนึ่งเดือนก่อนหน้านี้นะคะ ก็มี โลบิเวียแคคตัสออกดอกทีเดียวพร้อมๆกัน นกก็ได้ผสมเกสรแล้วก็เก็บฝักเมล็ดในวันนี้ค่ะ อันนี้เป็นภาพเก่านะคะ หลังจากที่เราชื่นชมความสวยงามของดอกเขาแล้วนะคะ เราก็ผสมเกสร วันนี้เราจะมาเก็บฝักเมล็ดกันค่ะ อันนี้เป็นภาพหลังที่เราผสมเกสรเมื่อกี้ผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะ จริงๆแล้วสำหรับโลบิเวียนะคะ สักสามอาทิตย์เราก็สามารถเก็บฝักเมล็ดของเขาได้แล้ว แต่ว่าอันนี้นกปล่อยมาเกินเป็นเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของฝักเมล็ดที่พร้อมเก็บกันนะคะ นี่อันนี้สามารถเก็บได้แล้วนะคะ ก็คือประมาณสักสามอาทิตย์เราก็จะเก็บฝักเมล็ดได้ บางฝักเขาก็จะแตกปลีออกมาแล้วเห็นเห็นเมล็ดข้างในแล้วนะคะ บางฝักก็ยังไม่แตก เพราะฉะนั้นเราก็ให้นับช่วงวันที่เราผสมเกสรค่ะ วิธีการเก็บนะคะ อันนี้เดี๋ยวนกจะให้ดูว่าเมล็ดอยู่ข้างในฝักนี้แตกไปแล้วนะคะ เก็บก็แค่ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นฝักที่แตกแล้วก็เห็นเมล็ดข้างในเห็นไหมคะเพื่อนๆ ดึงแบบนี้ได้เลยนะคะ บิดแล้วก็ดึงออกมาได้เลย โลบิเวียนะคะ เป็นแคคตัสสายพันธุ์หนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องช่วยเขาผสมเกสรนะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่สามารถติดฝักเมล็ดได้เอง แต่ถ้าธรรมชาตินั้นมีแมลงก็อาจจะมีบ้างนะคะ แต่เปอร์เซ็นต์ในการติดฝักเมล็ดนั้นจะน้อย ดีที่สุดคือเราจะต้องช่วยเขาผสมเกสรค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกฝักหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นโลบิเวียเหมือนกันค่ะ ข้างในเห็นไหมคะ เป็นเมล็ดสีดำๆ ถ้าฝักที่เราเห็นว่าปลิแล้วนะคะ ไม่ควรที่จะปล่อยเอาไว้นาน เขาจะแห้งแล้วก็ร่วงหล่นลงไป เมล็ดก็จะหล่นออกมาจากฝักได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ มดจะชอบมากนะคะ สำหรับผลของโลบิเวียหรือว่าผลของแคคตัส เขาก็จะมาตอมแล้วก็ขนเมล็ดที่อยู่ข้างในไปได้นะคะ บางฝักเนี่ยถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยจะเหลือแต่เปลือกค่ะ นี่ก็สามารถเด็ดได้เลยค่ะ อันนี้ยังไม่ยังไม่ปลินะคะ ยังไม่แตก แต่ว่าก็มีรอยที่จะเตรียมแตกแล้วค่ะ เพราะว่านับจากวันเนี่ยก็พร้อมๆกันกับพวกที่นกเก็บก่อนหน้านี้นะคะ นี่ได้มาแล้วนะคะ นี่คือผลของโลบิเวียค่ะ ข้างในจะมีเมล็ดสีดำๆแล้วก็มีเยื่อขาวๆค่ะ คล้ายๆกับผลของแก้วมังกรแต่ว่าย่อส่วนลงมานะคะ จากนี้เดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างกันนะคะ เมื่อกี้ได้มาแล้วก็มีฝักที่แห้งเยอะเลยนะคะ คาดว่าเมล็ดน่าจะร่วงหล่นลงไปที่กระถางนี้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ใช้น้ำสะอาดล้างนะคะ ก็ล้างเหมือนกับที่เราล้างเมล็ดอิมโนหรือเมล็ดแคคตัสทั่วไปเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าผลไหนที่ยังไม่แห้งเนี่ย เขาก็จะมีเยื่อขาวๆ จะใช้เวลาในการล้างนานหน่อย ก็อย่าบี้แรงมากจนแบบเมล็ดแตกนะคะ ก็มือเบาๆค่ะ ล้างเอาเยื่อที่เป็นเขาเรียกว่าเนื้อของเขานะคะ ออกให้เกือบหมดค่ะ ไม่ต้องหมดก็ได้ เพราะถ้าหมดต้องใช้เวลานานมากๆ เพื่อที่เมล็ดจะได้สะอาดที่สุดนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นกระชอนตาถี่ค่ะ ก็หาซื้อได้ตามร้านทุกอย่าง ยี่สิบ นะคะ มีเยอะมากๆ แต่เลือกที่ตาถี่ๆค่ะ จากนี้เราก็มาตากแห้งนะคะ ตากภายใต้โรงเรือน ก็ตากแดดนั่นแหละค่ะ ผึ่งให้แห้ง สักหนึ่งวันก็พอนะคะ ให้เมล็ดเขาแห้งสนิท จะได้ไม่มีเยื่อขาวๆ ติดมาเวลาที่เมล็ดร่อนออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าจากนี้ถ้าเราเก็บไว้เนี่ยจะได้ไม่เกิดรานั่นเองค่ะ เพราะว่าเราจะเอาไอ้เยื่อขาวๆเนี่ยออกให้มากที่สุดนะคะใครจะเพาะเลยก็ได้ หรือถ้าใครยังไม่พร้อมนะคะ ครบหนึ่งแดดแล้วก็เก็บใส่ซองซิป เขียนวันที่ไว้แบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครมีเยอะเกินไปนะคะ นำไปจำหน่ายได้เลยค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ